จังหวัดนครนายก ตามที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอพระราชทานน้อมนำผ้าพระกฐินพระราชทาน ถวายพระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดธรรมปัญญา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ที่วัดธรรมปัญญา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก รองศาสตราจารย์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นประธานน้อมนำผ้าพระกฐินพระราชทานมาทอดถวายพระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสประจำปี 2565 โดยมีนายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐิน ให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ตามที่ขอพระราชทาน โดยรองศาสตราจารย์สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้น้อมนำไปถวายพระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดธรรมปัญญา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โดยมีพระครูสุธรรมปัญญาวุฒิเจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และเป็นองค์ครองผ้าพระราชทานทั้งนี้เพื่อสืบสานวัฒนธรรมและเป็นประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชนในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และบำรุงพระอารามโดยการทอดถวายผ้าพระกฐินพระราชทานได้ยอดเงินถวายบำรุงพระอาราม เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,830,812.61 บาท โดยบริจาคบำรุงให้กับโรงเรียน2แห่งได้แก่ โรงเรียนปริยัติธรรม วัดอุดมธานี และโรงเรียนวัดธรรมปัญญา โรงเรียนละ 20,000 บาท โดยมีตัวแทนเข้ารับมอบจากประธานในพิธี ซึ่งการทอดกฐินเป็นประเพณีสำคัญที่เหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาจากความเชื่อที่ว่าผลบุญจากการทอดกฐิน นี้เป็นมหากุศลที่พลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เป็นปัจจัยที่นำมาให้ผู้ทอดกฐินประสบความสุขความเจริญ และยังดำรงรักษาไว้ตามแบบธรรมเนียมที่บรรพบุรุษได้ปฏิบัติสืบทอดกันต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ News24 สมบัติราชนนท์เดินใหม่ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน